โกสนวันนี้ครับโกสนสวยๆเข้าใหม่นะครับผมนะไม้สวยๆกันเลยทีเดียวครับ กับนี่ฮะจตุรพัฒน์พิมานนะนะแล้วก็ไม้สวยๆที่เตรียมไว้ให้ท่านแล้วครับผมนะใครอยากได้สีแดงสีเหลืองสีส้มสีต่างๆครับสำหรับโกสนนะฮะนี่วันนี้นายหัวมหาชัยครับพาท่านมาชมครับผมนะใครที่สนใจต้นไหนครับวันนี้ฮะสวยๆแบบนี้ครับจัดให้เลยครับผมนะงดงามกันเลยทีเดียวครับกับโกสนสวยๆครับผมนะเหมือนนี่ครับนะที่เราเตรียมไว้ให้ครับต้นนี้ครับผม นะที่ท่านโชว์ที่เห็นอยู่นี้ครับจตุรพัฒน์พิมานฮะนะต้นนี้ครับโปรดีๆวันนี้ครับให้ไปในราคาเพียง สองร้อยแปดสิบ บาททุกกระถางนะครับผมนะค่าขนส่ง สี่สิบ บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางครับเก็บกันหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับผมนะไม้สวยๆท่านอยากได้ต้นไหนครับเรามาดูกันครับผมนะกับโปรดีๆวันนี้ครับ จตุรพัฒน์พิมานนะต้นนี้สวยงามแบบนี้ครับนะในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบ บาทครับนะต้นนี้เป็นต้นที่หนึ่งนะครับผมนะอย่าลืมจดชื่อไว้ด้วยนะครับว่าต้นไหนครับเดี๋ยวเราจะมาดูต้นต่อไปกันครับผม ต้นนี้สร้อยทองคำครับผมนะเป็นอีกตัวนึงครับนะวันนี้ฮะเอาไม้สวยๆแบบนี้มาฝากครับสร้อยทองคำนะความสวยความงามเขาเป็นระยะแบบนี้ครับผม สวยงามกันเลยทีเดียวครับสำหรับสร้อยทองคำนะตอนนี้เป็นฟอร์มใหญ่แล้วครับที่จะให้ท่านนั้นได้ไปเชยชมที่บ้านเลยทีเดียวครับต้นนี้ในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบ บาทครับผมนะสวยๆแบบนี้ฮะเห็นไหมฮะความสวยความงามของสร้อยทองคำครับผมให้ดูกันชัดๆแบบนี้กันไปเลยครับนี่ฮะ สวยงามครับนะแล้วก็มีติ่งออกมาแบบนี้โอ้ยโคตรงามเลยฮะนะแล้วเป็นไม้ขายดีระดับต้นๆนะครับผมนะนี่เรารวบรวมไม้ที่ขายดีที่สุดในสวนมาให้กันเลยทีเดียวครับวันนี้ฮะในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบ บาทครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับ ต้นนี้ครับผมนะหัวใจเศรษฐีครับใครอยากมีหัวใจเศรษฐีก็ต้องต้นนี้เลยทีเดียวครับผมนะสวยๆงามๆกันแบบนี้ครับทำฟอร์มพุ่มไว้ให้ท่านเรียบร้อยเลยครับผมนะสวยงามกันเลยทีเดียวครับกับหัวใจเศรษฐีต้นนี้ครับผม นี่ให้ดูรายละเอียดกันทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียวครับหัวใจเศรษฐีครับผมนะใครอยากได้ต้นนี้ก็หัวใจเศรษฐีโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผมนะไม้สวยๆพร้อมเสิร์ฟถึงมือท่านเลยทีเดียวครับนะบริการเก็บเงินปลายทางครับต้นนี้หัวใจเศรษฐีครับผมนะฟอร์มพุ่มสวยงามครับดูกิ่งหลากหลายกันเลยทีเดียวครับผมนะเอาไปได้เลยในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบ บาทนะฮะเวลาส่งเราส่งทั้งกระถางกันเลยทีเดียวต้นต่อไปครับผม และต้นนี้ครับผมนะรัศมีจันทร์ครับเป็นใบที่งามใบที่สวยครับผมนะฟอร์มสีเหลืองเขียวสวยงามกันเลยทีเดียวครับยิ่งกัดสีพี่น้องเอ้ยยิ่งจะเป็นเหลืองเขียวแบบนี้แล้วลายเส้นก็จะชัดเจนมากครับเป็นไม้ที่มีราคาค่อนข้างสูงครับแต่เราให้ไปนะครับผมนะในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับกับฟอร์มสวยๆพุ่มสวยๆกันเลยแบบนี้ครับนะเอากันไปได้เลยครับ รัศมีจันทร์ครับผมนะในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบบาทนะครับไม้นะเราคัดฟอร์มนะครับเอาแต่ฟอร์มใหญ่ๆสวยๆมาให้ท่านครับผมนะวันนี้รัศมีจันทร์อ่ะต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมนะสูงมากเลยครับประมาณเก้าสิบเซนกันเลยทีเดียวฮะ รวยรุ่งโรจน์ครับ รวยรุ่งโรจน์ครับผมนะสูงจริงๆแล้วใบสวยสวยฮะกับรวยรุ่งโรจน์แบบนี้ครับนะเราหาไม้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์มาให้ท่านแล้วครับผมนะรวยรุ่งโรจน์ครับ ในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับนะค่าส่งสี่สิบบาทส่งทั้งกระถางแบบนี้เอาไปได้เลยครับผมนะแล้วรับรองครับว่าคุณจะประทับใจแน่นอนครับเพราะน้องสูงเลยทีเดียวครับผมนะประมาณเก้าสิบเซนเลยทีเดียวครับจากปากกระถางนะฮะนะสวยเสียขนาดนี้ครับ แหมค่าขนส่งไม่ต้องห่วงเลยฮะนายหัวฮะ <laughs> จัดไปครับผมนะเราอยากให้ทุกคนนั้นได้ปลูกไม้สวยไม้งามกันเลยทีเดียวต้นนี้ครับรวยรุ่งโรจน์ครับผมนะ สวยๆแบบนี้ครับให้ดูกันแบบจุใจนะว่าเขาสวยขนาดไหนครับนี่คือไม้มงคลของเรานะฮะนะรวยรุ่งโรจน์ครับจัดไปครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับ ต้นนี้ครับผมนะลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับลูกไม้ต้นที่หนึ่งนี่สวยๆแบบนี้ครับเอาลูกไม้ไปรับหน้าหนาวเลยทีเดียวครับผมนะสีน้องนั้นแดงแดงขนาดนี้ครับผมนะเดือนพฤศจิกายนนี้หนาวมาแล้วครับผมอยากให้ท่านนั้นเอาไม้สวยๆแบบนี้ไว้หน้าบ้านได้เลยครับกับสีที่แดงขนาดนี้ครับลูกไม้ครับต้นที่หนึ่งอย่าดูเพลินจนลืมจดชื่อนะครับผมนะจดชื่อไม้นายหัวด้วยนะครับว่าต้นไหนเป็นอย่างไรนะครับผมนะแล้วนี่ครับเป็นฟอร์มพุ่มให้ท่านแล้วครับสามารถไปปลูกลงดินหรือเปลี่ยนกระถางได้เลยทีเดียวครับผมลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผมนะใครที่สนใจไม้แปลกประหลาดเอ้ยโทษฮะไม้แปลกๆครับผมนะเอาไปได้เลยครับผมนะได้เป็นคนแรกๆเลยทีเดียวเพราะยังไม่ได้ตั้งชื่อและยังไม่มีจำนวนฮะนะลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับผมแต่สีสวยสวยครับต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมนะบางกอกเนรมิตครับผมนะสี แดงดำแบบนี้ครับบางกอกเนรมิตสวยเลยทีเดียวครับผมนะ นี่ฮะความสวยความงามตามนี้เลยครับผมนะบางกอกเนรมิตแหมลมก็แรงครับหน้าหนาวนะฮะนี่รับหน้าหนาวกันเลยทีเดียวครับผมนะเอาไม้สวยไม้งามไปจัดหน้าบ้านหน้าเรือนได้เลยครับผมนะแล้วช่วงหน้าหนาวแบบนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องแสงครับแสงแบบไหนก็ได้นะครับผมนะที่มากระทบยกเว้นกลางวันเที่ยงเปี้ยงแบบนี้ไม่แนะนำฮะนะแต่ว่าตอนนี้ครับแสงกำลังดีครับผมนะหน้าหนาวแบบนี้ครับเอาไม้สวยๆกันไปได้เลยครับบางกอกเนรมิตครับผมนะสองร้อยแปดสิบบาทครับผมนะส่งทั้งกระถางกันไปเลยทีเดียวสวยๆแบบนี้บริการเก็บเงินปลายทางด้วยเป็นไงล่ะฮะนะเอากันไปสวยๆเลยครับนะกับไม้สวยๆฟอร์มยักษ์แบบนี้ครับอ่ะต้นต่อไปครับผม ไม้สวยๆฟอร์มไม่สูงมากครับแต่พุ่มใหญ่จริงๆครับสำหรับเขานะครับเป็นไม้พุ่มเตี้ยนะฮะแต่สีนี่จัดจ้านกันเลยทีเดียวท่าฉลอมครับคนงามต้องท่าฉลอมนะฮะนะสวยๆแบบนี้ครับแล้วเป็นสีแดงแบบนี้ครับผมนะประกายแดงสวยเลยทีเดียวครับ สองร้อยแปดสิบบาทครับถ้าถลอมดูนะครับฟอร์มใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะครับผมนะถึงจะได้ฟอร์มแบบนี้ มาเสิร์ฟถึงมือท่านครับผมนะเอากันไปได้เลยครับท่าฉลอมครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับ นี่ฮะเห็นไหมสวยมากเลยแดงแดงครับแล้วนะยอดเดินดีครับผมนะเขียวเหลืองนี่คือการแตกยอดใหม่นะครับนะถ้าแดงแล้วก็จะเป็นแบบนั้นแล้วยอดกำลังมาครับผมแล้วสีกำลังมาสีนี่มาแล้วฮะนะแล้วกัดได้อีกครับท่าฉลอมนี่เขาจะแดงเถือกเลยทีเดียวครับผมนะอ่ะเอาไปครับท่าฉลอมสองร้อยแปดสิบบาทครับต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มั่งมีทรัพย์ครับผมนะมั่งมั่งมีทรัพย์สวยๆต้นนี้ครับผมนี่ นะสีสันงดงามเลยทีเดียวชื่อก็เป็นสิริมงคลกันเลยทีเดียวครับนะไม้มงคลไม้หายากต้องนายหัวมหาชัยครับ ไม้สวยๆแบบนี้ฟอร์มใหญ่ๆต้องนายหัวมหาชัยครับผมนะซื้อไปแล้วครับรับรองติดใจแน่นอนครับความสวยความงามเป็นประการชนี้เลยครับผมนะพ่อแม่พี่น้องคนไหนครับที่สนใจไม้ความสวยครับนี่ฮะนายหัวมหาชัยจัดให้ครับผมนะแล้วของเราครับคัดเกรดไม้นะฮะนะไม่แข็งแรงเราไม่เอามาครับผมไม้แต่ละต้นนั้นเราคัดเกรดฮะดูฮะนะยอดเดินดีขนาดนี้ครับเราต้องดูที่ยอดดูที่ใบครับถ้าหากยอดไม่เดินใบไม่ดีเราไม่จัดมาให้ท่านครับผมนะที่เหลือท่านต้องไปดูแลต่อนะพี่น้องนะการให้น้ำก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับผมต้นนี้มั่งมีทรัพย์ครับสองร้อยแปดสิบบาทครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับ นี่ฮะเรามาอีกต้นหนึ่งครับผมนะโชคเจริญทรัพย์ครับเป็นไม้หายากนะครับผมนะไม้ที่นักสะสมนั้นพยายามหากันเลยทีเดียวครับแต่เรามาให้ในราคาสองร้อยแปดสิบบาทแหมมันเหมือนกับว่าไปทับเส้นใครหรือเปล่าไม่ทราบครับผมนะแต่ว่าความสวยความงามครับเราอยากให้ทุกคนนั้นได้ไม้สวยๆแบบนี้ครับผมนะโชคเจริญทรัพย์ครับผมสีสันเธอนั้นช่างงดงามซะนี่อะไรครับผมดูด้านบนดูด้านข้างดูด้านล่างโอ้ด้านล่างดูไม่ได้ฮะเป็นกระถาง <laughs> เอาดูถัดไปครับผมนะนี่ฮะฟอร์มแน่นๆแบบนี้ครับผมอ่ะเอาไปเลยครับในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบบาทครับสีเหลืองสวยเลยทีเดียวครับสำหรับโชคเจริญทรัพย์ครับ นี่ฮะสวยแบบนี้ครับสองร้อยแปดสิบบาทเอาไปเลยครับนะอ่ะต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมนะลูกไม้ต้นที่สองครับ สวยแบบนี้ครับฟอร์มใหญ่ยักษ์อลังการฮะนายหัวต้องถอยออกมาอีกนะครับผมนะส่วนสูงน้องนางนั้นประมาณหกสิบกว่าเซนเลยทีเดียวครับจากปากกระถางนะครับผมนะแล้วสีสันนี่ คมเข้มเลยทีเดียวฮะสีแดงเข้มแบบนี้ครับผมนะสวยๆแบบนี้เอาไปไว้หน้าบ้านหน้าเรือนได้ครับผมนะฟอร์มใหญ่มากครับต้นนี้ฮะนะลูกไม้กระถางที่สองครับผมนะไม้สวยๆต้นนี้พร้อมเสิร์ฟถึงมือท่านแล้วครับผมนะใครอยากได้ต้นไหนแจ้งนายหัวมาได้เลยครับผมต้นนี้ลูกไม้ครับแล้วเรื่องร่างแล้วก็ที่สำคัญนะฮะนี่เห็นไหมดูตรงนี้เลยครับผม นะแถมไปอีกหนึ่งต้นครับผมนะเป็นลูกไม้นะฮะนะที่เขาเพาะมาจากเมล็ดนะฮะแล้วเขาก็ขึ้นมาเองธรรมชาติเลยพี่น้องเอ๋ยนะลองคิดดูว่ากว่าเขาจะโตขนาดนี้ครับนะต้นนี้นี่ปีกว่าเกือบสองปีกันเลยทีเดียวครับ นะแล้วมีลูกไม้ให้คุณได้เชยชมอีกหนึ่งต้นนะครับผมนะอย่าไปถอนทิ้งซะนะครับนะเดี๋ยวเราจะแพ็คห่อให้อย่างดีเลยทีเดียวลูกไม้ต้นนี้ครับอ่ะ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมนะสีสันงดงามแบบนี้ครับกับชมพูพันทิพย์ครับต้นนี้สวยมากครับอยากนำเสนอมากๆเลยทีเดียวครับลำต้นสวยฮะนะไปเปลี่ยนกระถางสวยๆให้น้องการันตีได้ถึงความงามเลยทีเดียวครับผมนะเพราะน้องนั้นเป็นสีชมพูครับชมพูพันทิพย์นะครับผมนะพุ่มใหญ่กันเลยทีเดียวครับนะมีถึงสี่ช่อเลยทีเดียวแล้วโคนต้นนี่สวยสวยพี่น้องเอ๋ยนะไปเปลี่ยนกระถางสวยๆการันตีถึงความสวยได้เลยครับนะนี่ฮะต้นนี้จากสี่ห้าร้อยนะครับผมเราให้ไปในราคาเพียง สองร้อยแปดสิบบาทครับผมนะเอากันไปได้เลยกับชมพูพันทิพย์ครับผมนะใครที่ชอบไม้สายสีเหลืองเอ้ยสายสีอะไรนะ
ชมพู
ชมพูครับผมนะแหมนายหัวยิ่งพูดเยอะยิ่งมั่วแล้วอ่ะจัดไปครับผมนะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับแล้วฟอร์มใหญ่อลังการแบบนี้นะฮะในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบบาทครับผมนะต้นต่อไปครับผม และต้นนี้ครับผมนะเป็นต้นปิดท้ายรายการวันนี้ครับนะไม้สวยๆครับผมนะ บุษรินกายครับผมฟอร์มใหญ่นะต้นนี้สามช่ออลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวครับนะสีนี่ไม่ต้องห่วงครับนะต้นแม่แดงยังไงครับเขาก็แดงแบบนั้นครับผมนะสวยๆแบบนี้เอาไปเลยครับบุษรินกายนะฮะนะสวยๆกันเลยทีเดียวครับยังไม่ได้ตั้งชื่อเป็นทางการครับนะกายมาจากบุษรินเราก็ต้องบอกว่าบุษรินกายก่อนเอาไปเลยครับต้นนี้ฮะบุษรินกายครับผมนะ เป็นต้นสุดท้ายครับ นะวันนี้ครับผมนะในราคาเพียงสองร้อยแปดสิบบาทครับใครอยากได้ต้นไหนแจ้งมาได้เลยครับผมกับไม้สวยๆครับเราจัดเตรียมไว้ให้ท่านแล้วนะครับแอดไลน์กันมาครับผมกับนายหัวมหาชัยได้เลยครับผมนี่ฮะ วันนี้ต้องไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม